สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้ แม่ต้อยสิพามาหยัง สิพาเฮ็ดหยัง ไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่ต้อยได้รับ หน้าที่มอบหมาย จากคุณยายทวดเนาะค่ะว่า ไปหาหน่อไม้มาให้ต้มแหน่เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินต้มหน่อไม้เนาะค่ะ บัดนี้แม่ต้อยก็จะพาไปหาหน่อไม้เนาะค่ะ พี่น้อง ไปค่ะ ไปหานำกันค่ะ อันนี้ก็ แม่ต้อยก็ลงมาหอด ทงหน้าแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าบ่แม่นหน่อไม้อันป่าเด้อนะพี่น้อง หน่อไม้เฮาปลูกไว้เนาะค่ะ ปลูกไว้หลังออฟฟิศ เพราะว่ามันจะเป็นป่าหน่อไม้ปลารุ่นเนาะค่ะ เพิ่นปลูกไว้หลังออฟฟิศ บาดนี้คุณยายทวดเพิ่นก็เลยว่า ไปเอาสับหน่อไม้มาให้ยายต้มแหน่เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้เอาหน่อไม้ไปต้มเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปหาหน่อไม้นำแม่ต้อยกันเนาะค่ะ ค่ะแม่ต้อยก็พาลงมาหอด หลังออฟฟิศแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนผักปลารุ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นปลูกไว้ อันนี้จะเป็นต้นบักบวบเพียบักบวบเนาะค่ะ นี่ก็เพิ่นจะเพิ่นจะปลูกไว้หลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้อง ปลูกบักบวบก็จะเป็นป่ากล้วยค่ะ เป็นป่ากล้วยป่าหยังพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเพิ่นปลูกไว้ทงหน้าเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องสาเพิ่นค่ะ หลายพี่น้อง เพิ่นปลูกของกินหลายเพราะว่าเนื้อที่เพิ่นพื้นที่เพิ่นหลายค่ะ อันนี้ทางลงไปก็จะเป็น ต้นกล้วยบ่ฮู้ว่า หน่อไม้เฮาสิได้หรือบ่ได้เนาะค่ะ พี่น้อง เฮาก็เสี่ยงเสี่ยงไปหาเบิ่งเอาเนาะค่ะ ว่าเฮาจะได้บ่ ข้างทางพีก็จะเป็น โคกหนองนาโมเดลของพ่อใหญ่กาดเนาะค่ะ อันนี้บรรชมบรรยากาศตอน ตอนแดดแดดเนาะพี่น้องกลางทงไฮ่ทงนาแดดแดด ค่ะ แม่ต้อยกับผ้ามาหอดปลาไผ่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าปลาไผ่ก็ บ่แม่นปลาไผ่อยู่ในป่าดอกพี่น้อง เป็น เป็นไผ่เลี้ยง หน่อไม้เลี้ยงหน่อไม้ปลูกกินนั่นกันเอาเองเนาะค่ะ ไปเบิ่งค่ะว่าก่อนนี้เขาจะมีบ่ บ่มีเลยค่ะ ก่อนนี้โอ้ยมีบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นตาได้หน่อไม้ไปให้ คุณยายทวดต้มบ่เนาะบัดพี่น้อง แล้วเราจะมาเบิ่งกรอบนี่นี่เด้ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วค่ะได้แล้วเห็นแล้วหน่อหนึ่ง โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ต้อยงัดเอากัน บ่มีเสียมสับพี่น้อง เอาผ้ามางัดเอา นี่ค่ะ ได้ละเฮาได้ละหน่อหนึ่งค่ะ ได้แล้วหน่อหนึ่งเนาะค่ะ โอ้หน่อใหญ่เติบได้พี่น้อง สมกับว่า อันนี้อยู่ดอก สมกับว่ามาเอาอยู่ดอก มาหาอยู่ดอก หาต่อไปอีกพี่น้อง จะได้ อีกบ่ก่อนนี่มีบ่ เสียงเสียงคือกันเด้อนี่พี่น้อง เพราะว่าแม่ต้อยกับว่าได้มาเบิ่งคือกันค่ะ ว่ามันจะมีบ่ คุณยายทวดเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินต้มหน่อไม้เนาะค่ะ ลงไปเบิ่งให้แม่ใหญ่แน่ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่เด้ นี่เด้หน่อหนึ่ง นี่อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง นี่ค่ะหน่อหนึ่ง นี่เป็นหน่อหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้เลี้ยง เฮาก็บ่ต้องเอาเสียมมาสับเนาะค่ะ เพราะว่า เฮาบ่เอาเลิก โอ้ ได้สองหน่อละพี่น้อง ได้สองหน่อละค่ะ ไปอีกค่ะ ไปอีก นี่อีกบ่เฮา ก่อนนี่ก็บ่มี โอ้ พี่น้อง พี่น้อง พอได้ ต้มอยู่ค่ะ อันนี้แห้งหน่อใหญ่ค่ะ โอ้ พี่ เห็นบ่พี่น้อง หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่ละ นี่ค่ะ หน่อหนึ่ง พูดนะ โอ้ นะคะ เขาก็จะ บ่มีเสียมสับดอกพี่น้อง เพราะว่า มันเป็นหน่อไม้เลี้ยงเนาะค่ะ หน่อไม้เลี้ยงเขาเอาง่ายค่ะ โอ้ แม่ต้อยก็สิได้ไปให้คุณยายต้มอีหลีตัวค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง ได้สามหน่อละค่ะ ไปเบิ่งอีกค่ะ มีอีกบ่ โอ้ บักม่วงต้นนี้ซะมาดกเถอะพี่น้องมึงแน่ล่ะ ต้นน้อยๆต้นน้อยๆหน่วยดกดกพี่น้องละ อุ้ย จังใดจังไปหน่วยดกเอากระดอกกระเดี่ยต้นน้อยๆได้พี่น้องต้นเพียงอัน กายอันหัวเขา โอ้ มันก็จะเป็นอีกหน่อหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าหน่อนี่หน่อน้อยนะจักหน่อย เอาไปเติมกันค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกค่ะ โอ้ พอได้แกงอยู่พี่น้องพอได้แกงอยู่ ก่อนนี่มีสองหนอค่ะพี่น้องนี่ นี่หนอหนึ่งค่ะนี่หนอหนึ่ง แล้วก็ นี่อีกหนอหนึ่งค่ะมีสองหนอ ก่อนนี่มีสองหนอพี่น้อง โอ้ยพอได้เอาไปอ่างย่ายถวดอยู่ตัวนี้ โอ้ ก่อนนี่มันมันมีสองหนออยู่พี่น้อง ก่อนนี่เอาซี่เลือกๆก่อนเพราะว่ามันหนอใหญ่ อืม อู้ยพี่น้อง หนอบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง นอนี่ นอบักใหญ่หนึ่งค่ะ ดูล่ะ นอใหญ่คักใหญ่แน่ ไปเบิ่งก่อนนี่อีกก่อนพี่น้องมีบ่ อืม ก่อนนี่ก็มีอยู่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ก่อนนี่ นอใหญ่คือกันค่ะ เอาที่เลิกๆกัน จังสี่ละพี่น้องเอ้ย อัน ก็ไผ่ก็ได้คันเฮาปลูกไว้เฮาก็ พอได้กินเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปหาในป่าในดงยาก เฮาก็หากินอยู่นี่ล่ะ ปลูกไว้พอได้กิน เพิ่นปลูกไว้เพิ่นก็พอได้กินของเพิ่น พอละพี่น้อง เอาไปหลายๆมันจะกินบ่หมด โอ้แดดร้อนเนาะพี่น้องเนาะ แดดร้อนแดดร้อน ขึ้นเมียบันเฮาได้หน่อไม้ค่ะหลายหน่อละพอได้ต้มละ ที่แรกแม่ต้อยลงมา แม่ต้อยว่ามันจะสิบ่ได้เด้นี่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ ตรงไฮ่ตรงหน้าเนาะค่ะก้นก็กำลังหว่านเขา โอ้ย ห่อนเด้พี่น้องเลย เบิ่ง แม่ต้อยสิสู้หน่อไม้ให้เบิ่ง ว่าได้จักหนอมังหัน ได้พอได้ต้มอยู่ดอกพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักบ่มีแต่หน่อใหญ่ๆเบิ่งแหน่หน่อนี่แฮงใหญ่คักนี่ หน่อนี่แฮงใหญ่คักอันนี้หน่อนี่ก็จะน้อยกว่าหมู่แต่ว่าเป็นหน่อ ดินเนาะค่ะ โอ้ยเป็นตาแกงแซ่บแต่พี่น้อง แกงอัน บ้านเฮาใส่อันใบยะนางใส่ผักอีตู ใส่ผักขาจักหน่อยเนาะค่ะ ว่า เก็บใส่กับคู่ขึ้นพี่น้อง เก็บใส่กับคู่ขึ้นบัดจะเอาไป ต้มให้คุณยายเนาะค่ะ หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่หมานนั่นหน่อไม้เลี้ยงว่าแม่นหมานหน่อไม้อั่น ปลาเนาะค่ะ โอ้ ได้หน่อไม้ไปให้คุณยายต้มละ คุณยายเราสิต้มหรือเราสิแกงบุญแล้วแต่เราสิว่าบัดนี้ก็ จังคอยเฮ็ดให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะบัดนี้ก็ แม่ต้อยก็ไปสับหน่อไม้มาแล้วเนาะค่ะก็จะมา มาต้มให้คุณยายเนาะค่ะต้มให้คุณยายเฮาแต่ว่า บ่ได้ต้มแบบฝานเด้พี่น้องต้มแบบนอค่ะ ต้มแบบนอแบบว่าเอาไว้ถ้าจิ้ม เอาไว้ถ้ากินกินกับป่นหรือกับแจ่วบ้านเฮาเนาะค่ะว่าต้มเป็นนอบ่ได้ฝานได้หยังค่ะต้มเป็นนอต้มหมดเปลือกค่ะนี่ค่ะจะเป็นต้มจังซี่ประมาณนี้ค่ะ เฮาก็จะต้มหมดนอเนาะค่ะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะแม่ต้อยก็จะต้มให้คุณยายหมดนองสิค่ะเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิได้เอาไว้กินกับป่นบัดมันก็สิบ่บูดง่ายเพราะว่าเฮาต้มหมดเปลือกมันจั่งซี้ บัดเวลาเฮาสิกินเฮาก็จั่งมาปอกเอาเนาะค่ะ นี่ค่ะ แม่ต้อยก็ต้มให้ คุณยายเพิ่นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเหลือแต่รอว่าถ้าให้มันจืดเนาะค่ะ ถ้าให้มันจืดเฮาก็จั่งเอาขึ้นมา ออกจาก หม้อมา ไว้ถ้าเราบ่ได้กินเร็วเราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้มันก็จะบ่บูดง่ายเนาะค่ะเพราะว่า มันบ่ทันได้ปอกเปลือกเนาะค่ะ ก็จะต้มแบบเป็นนอค่ะต้มแบบเป็นนอบ้านเฮาล่ะค่ะผู้ใดเคยต้มก็สิรู้จักกันอยู่ดอก ต้มแล้วเราก็จะไว้กินกับป่นกับแจ่วค่อยปอกมากินเพราะว่าเราถ้าเรากินหน่อยคนจั่งซี้เราก็จะบ่ได้ต้ม ไอ้บ่แม่นถ้าเราจะกินหน่อยคนเราก็ปอกกินเทื่อละหน่อเทื่อละหน่อเนาะค่ะ ค่ะค่ะจะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเพราะว่าแม่ต้อยก็ต้มหน่อไม้แล้วแล้วเนาะค่ะค่ะบัดนี้ก็แม่ต้อยก็สิขอจบคลิปคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก็ อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยในเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้แม่ต้อยเนี่ยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อย ด้วยนะคะแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะแล้วก็ อย่าข้ามโฆษณาเนาะค่ะนั่นเป็นหนึ่งกำลังใจของเฮาจาก เอฟ ซี เนาะค่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่กับน้องหิวเนาะค่ะเพราะว่าแม่ต้อยก็จะมาเฮ็ดแปลกๆแนวๆแหวกออกจากน้องหิวไปนำแน่เนาะค่ะญาติพี่น้องเบื่อว่าเป็นหยังคือทายแต่กับน้องหิวซุมื้อซุมื้อแท้เนาะค่ะ ค่ะกะแม่ต้อยก็ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ